นี่พี่เอง
ไม่เป็นไร
อาจารย์คะกับกับเกมนัดที่ผ่านมาเป็นไงคะพอใจคะกับ
ก็สำหรับเกมที่เจอกับบราซิลนะครับแมตช์สุดท้ายของสนาม ที่สองนี้ก็ภาพรวมแล้วโอเคนะครับดีครับดีเพราะว่าเราชนะสองแมตช์นะครับจากสี่ชนะสองก็ถือว่าโอเคนะครับดีนะครับก็คิดว่า เราก็ต้องแก้ไขจุดที่เราต้องต้องเจอนะครับในสนามที่สามฮ่องกงแล้วก็รอบ final ด้วยที่ไทยด้วยก็คือในเรื่องของการรับเสิร์ฟ speed ที่ที่เร็วและรุนแรงด้วยนะครับตรงนี้เราพอเราซ้อมที่ซ้อมอยู่ก็คิดว่ายังไม่พอยังเร็วไม่พอยังหนักไม่พอแล้วก็ต้องฝึกให้เขาเนี่ย ความชำนาญอยู่ในเรื่องของบอลรับลูกแรกเพราะว่าถ้าบอลแรกเราดีเนี่ยเราก็เล่นเล่นสวยงามลูกผสมเรื่องการตีอะไรพวกนี้ผมมองว่าตัวผู้เล่นเราก็มีมีช่องที่จะตีนะครับแต่ถ้าเรา รับลูกแรกไม่เข้านะแล้วเราไปเล่นโครงสร้างเราเจอบล็อกใหญ่มากแล้วก็ defense อะไรต่างๆนะครับก็คิดว่าตรงเนี้ยก็ก็พอใจนะครับในสนามที่สองครับ
อาจารย์คะอย่างผู้เล่นอย่างเคียวเงี้ยประเมินแล้วว่าสภาพร่างกายเขากลับมายังคะพอที่จะช่วยสนามสามแล้วก็ final ไหมคะ
ก็ก็ก็ช่วยได้นะครับช่วยได้แล้วก็อืมแต่ว่าต้องมองอีกว่าเราก็จะช่วยได้ได้นานขนาดไหนที่ลงไปอะไรพวกนี้นะครับก็ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คกับเขาอีกทีแล้วก็ฝ่ายแพทย์อีกทีว่าว่าเป็นยังไงนะครับว่าว่าเป็นยังไงที่สามารถจะ เอ่อเล่นได้ได้นานขึ้นเล่นได้ดีขึ้นอะไรพวกนี้ก็ อยู่ที่ที่ที่ตัวเขาด้วยแล้วก็ทางฝ่ายแพทย์ด้วยว่าว่าเอ่อพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับก็ก็เดี๋ยวพิจารณาทีสตาฟโค้ชแล้วก็ ทุกคนนะฝ่ายแพทย์ด้วยวางแผนร่วมกันครับผม